อีกหนึ่งข้อกังวลของพี่น้องประชาชนในโครงการนี้ก็คือวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้
ค่ะ
ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีนัดในเรื่องของการชี้แจงคำวินิจฉัยนะครับคุณสมบัติของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับซึ่งเรื่องนี้เองล่าสุดทางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาชี้คดีนี้ว่าเศรษฐาไม่กระทบดิจิทัลวอลเล็ตนะครับย้ำว่าเพื่อไทยไม่เสียสมาธิเดินหน้าผลักดันนโยบายให้สำเร็จครับ นางสาวจิราพรสินธุไพรรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยคุณสมบัติของคุณเศรษฐาทวีสินนายกนายกรัฐมนตรีปมตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้โดยถึงมีการปล่อยข่าวว่าอาจจะส่งผลให้มีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีและอาจจะกระทบต่อโครงการดิจิทัลวอลเล็ตครับ นางสาวจิราพรระบุว่าตนเชื่อมั่นว่าการดำเนินการที่ผ่านมาของนายกรัฐมนตรีเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตครับซึ่งสมาชิกพรรคเพื่อไทยต่างก็มีความมั่นใจเช่นกันส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่ถูกพาดพิงว่าถูกวางตัวให้เป็นนายกรัฐมนตรีแทนนั้นก็ได้ออกมาปฏิเสธแล้วว่าเป็นไปไม่ได้ครับ
นอกจากนี้นะคะยังย้ำอีกว่าคดีในศาลรัฐธรรมนูญของนายกรัฐมนตรีไม่กระทบใดๆต่อโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนื่องจากเป็นโครงการที่รัฐบาลได้แถลงต่อรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นคดีความข้างต้นหรือไม่ก็ตามโครงการจะยังเดินหน้าต่อไปโดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมางบประมาณดิจิทัลวอลเล็ตในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ผ่านวาระ สาม เรียบร้อยแล้วส่วนงบประมาณโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ผ่านวาระแรกแล้วเช่นกันขณะนี้อยู่ในชั้นการพิจารณาของคณะกรรมาธิการหากร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวผ่านทั้งสามวาระคาดว่าในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนจะสามารถใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตพร้อมกันทั่วประเทศอย่างแน่นอนค่ะ